สวัสดีครับนักเรียนพบกับ ครูวิบูลย์ โสมณีในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของ คุณค่าของวัยรุ่นครับ วัยรุ่น เป็นช่วงของการค้นหาอัตลักษณ์และสถานะตัวตนในสังคม และต้องการให้คนรอบข้าง เห็นคุณค่าและยอมรับ ซึ่งต้องอาศัยความสามารถในการเรียน หรือการทำกิจกรรมต่างๆ วัยรุ่นจะคบเพื่อนทั้งที่เหมือนและแตกต่างจากตนเอง เพื่อเพิ่มเติมในส่วนที่ขาด กลุ่มเพื่อนจึงมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของวัยรุ่นอย่างมาก ปัจจุบันรูปแบบของสังคมเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ซึ่งเป็นสังคมที่ยอมรับความแตกต่างและความเท่าเทียมกันในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนที่อาศัยอยู่ในสังคมเดียวกัน แต่มีความหลากหลาย เช่น ชนชาติ ชาติพันธุ์ ศาสนา ความนิยมทางการเมือง รวมทั้งความหลากหลายทางเพศ มนุษย์ในทุกเพศไม่ว่าจะเป็น หญิงชาย คนข้ามเพศ คนที่แปลงเพศ และอื่นๆ ทุกคนมีความ หลากหลายทั้งลักษณะนิสัย ท่าทางการพูด รูปร่าง ลักษณะหนังตา สีผิว สีผม รวมทั้งเพศ ซึ่งเกิดจากลักษณะทางพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม และพฤติกรรมการดูแลรักษาสุขภาพ ความแตกต่างหรือความหลากหลายเหล่านี้ เป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละคน ที่ทุกคนควรภาคภูมิใจ ไม่มีใครเด่นหรือด้อยกว่าใคร ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน การวางตัวต่อกันในฐานะสุภาพชน การเป็นเพศใดมีอัตลักษณ์ไม่ใช่การเลือก แต่เป็นพัฒนาการที่เกิดขึ้นภายในตัวบุคคลที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการใช้ยาหรือการบำบัดรักษา ซึ่งไม่ว่าใครเพศใดก็สามารถแสดงออกและปฏิบัติต่อกันได้อย่างสุภาพชนได้ดังนี้ 1. ไม่ตัดสินหรือให้คุณค่าของคนจากรูปร่างลักษณะหรือภาพลักษณ์ที่ปรากฏภายนอกเท่านั้น ยอมรับในความ ชอบหรือการแสดงออกทางเพศของผู้อื่น เพราะฉะนั้น บางคนอาจจะ ชอบเพศเดียวกัน อันนี้ก็เป็นรสนิยมทางเพศของเขานะครับ เราก็ควรที่จะยอมรับ ไม่เรียกหรือให้ชื่อหรือใช้คำพูดกับผู้ที่มีเพศหรือความชอบและการแสดงออกทางเพศที่แตกต่างจากตนเองด้วยถ้อยคำที่มีเจตนาดูถูก ล้อเลียน กลั่นแกล้ง ทำให้รู้สึกแปลกแยก เป็นที่ตลกขบขัน ให้ความเคารพ ซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิทางเพศ เช่นเรียกเพื่อนเป็นตุ๊ด เป็นเกย์ เหล่านี้ไม่ควรนะครับ ยอมรับและเคารพในสิทธิของคนที่มีเพศสภาพต่างๆ เพราะมีความเท่าเทียมระหว่างเพศ เพศ หมายถึง ลักษณะที่แสดงให้รู้ว่าเป็นเพศใด ซึ่งกำหนดโดยลักษณะทางชีววิทยา เรียกว่า เพศโดยกำเนิด และลักษณะที่เกี่ยวข้องกับจิตใจ พฤติกรรม และสังคมเรียกว่าเพศวิถี เพศโดยกำเนิด หมายถึง ลักษณะทางกายภาพโดยกำเนิดที่แสดงให้รู้ว่าเพศหญิงหรือเพศชาย และบางคนอาจมีทั้งสองเพศในคนเดียวกัน ซึ่งเป็นไปได้ตามธรรมชาติ เพศวิถีศึกษา เป็นลักษณะที่เกี่ยวข้องกับจิตใจ พฤติกรรม และสังคม ด้านเพศของบุคคล เช่น ต้องการเป็นเพศใด ได้แก่ ชาย หญิง กะเทย และแสดงออกต่อสาธารณชนเกี่ยวกับเพศของตนเองอย่างไร เช่น ชายแสดงออกเป็นหญิงในที่สาธารณะอย่างเปิดเผย ความชอบและการแสดงออกทางเพศของตน ซึ่งอาจจะแตกต่างกัน ทุกคนไม่จำเป็นต้องมีความชอบและการแสดงออกทางเพศที่ตรงกับเพศโดยกำเนิด หรือไม่ต้องตรงกับบทบาทความเป็นชายหรือความเป็นหญิงที่เคยเห็นโดยทั่วไป เช่น ผู้ชายบางคนแสดงถึงความเข้มแข็ง อดทน ผู้หญิงบางคนแสดงถึงความอ่อนหวานนุ่มนวล แต่ก็มีผู้ชายบางคนที่แสดงออกถึงความอ่อนหวานนุ่มนวลเหมือนผู้หญิง ผู้ชายบางคนต้องการเป็นผู้หญิง และแสดงความเป็นผู้หญิงในที่สาธารณะอย่างเปิดเผย ผู้หญิงบางคนรักผู้หญิงด้วยกัน และผู้ชายบางคนก็รักผู้ชายด้วยกัน หรือบางคนชอบทั้งสองเพศ ความภาคภูมิใจในเพศของตน หมายถึง ความรู้สึกที่ดีต่อเพศของตน ไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีการแสดงออกทางเพศที่ตรงกับเพศโดยกำเนิด หรือไม่ก็ตาม มีความเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าของตนเอง ซึ่งคุณค่านั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศโดยกำเนิด หรือบทบาทความเป็นชาย ความเป็นหญิง แต่จะขึ้นอยู่กับการทำความดี รู้จักยกย่องให้เกียรติและไม่ดูหมิ่นในเพศของตนเองและผู้อื่น ผู้ที่มีความภาคภูมิใจในเพศของตนเอง จะเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองที่จะกระทำในสิ่งต่างๆ ได้สำเร็จทั้งด้านการเรียน การอยู่ร่วมกันในสังคม รวมถึงอาชีพของตนเองในอนาคต สำหรับวันนี้วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้ครูฝากไว้เท่านี้ครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ